สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง KUNTOYKHRAP นะฮะวันนี้มาอยู่กับน้องน้องอะไรครับ
น้องโมดค่ะ
น้องโมดค่ะ คนดีคนเดิมของคุณตังเอ้ย ใช่ปะ
คนนี้คนเดิม
<laughs> นะ คุณตังนอนอยู่นะครับ เพิ่งเลิกงานกันนะครับผม อันนี้รอรอใคร
รอคุณตัง
เฮ้ย รอใครอีก
อ๋อรอพี่ฟิล์มค่ะรอพี่ฟิล์มกับปอน
แล้วก็ใครอีก รอน้องปอนด้วยนะฮะ เดี๋ยวน้องปอนจะมา
ใช่
เราจะ
รอนานแล้วนะ
เราจะไปไหนกันครับจะไปไหนกันนะครับ
รอนานแล้วรอเป็นชั่วโมงแล้วจะไปเรียบด่วนกันค่ะ
ไปเรียบด่วนนะครับ คุณปอนก็ไปครับ ถ้าแม่ถ้าแม่คุณปอนดูอยู่ด่าว่าเลยนะครับ ไปเที่ยวกลางดึกกลางคืนอ่ะ
ไอโอ๊ตอะเวลาเจอเจอที่เซเว่นทีไรอะ แม่งหน้าตึงตลอดอะ
เหรอ
เออมันเห็นกูหรือเปล่าก็ไม่รู้แบบ
เห็น
เดินไปแบบ
เห็นมันปั่นมันปั่น
ไม่ปั่นอะไม่ไม่มองหน้าด้วย
เออถ้าคุณแพรดูอยู่นะ ถ้าคุณแพรดูอยู่นะ โอ๊ตโอ๊ตโทรไปหา เอ้ยมดมดโทรไปหา โอ๊ตโทรไปหา ทักไปหา อยากให้แพรไปด้วย แต่แพรไม่ได้ไปสักที โอ๊ตก็เลยไม่ได้ไปด้วย สงสัยแพรนอนใช่ปะมด
ใช่
อันนี้คุยกับใครอะมดมดแชร์ใครอยู่
ใช้กับกิ๊ก
ผู้ชายอื่น
ใช่กิ๊ก
ตังมาดูเร็ว พิมพ์ใหญ่เลยเนี่ย
ปอยปอยปอย
ปล่อย ปล่อยนะครับ คนดื้อ คนแบบนี้ไม่ไม่ดีนะครับทุกคนนะ อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ไม่ว่าปล่อยจมไม่งมแล้วครับอะ
ปล่อยเจ้าไม่เงือบเลยกันละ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 
เออ ไอแบมติดไอแบมติดมสวเว้ย
ทุกคนครับ แบมอ่า แบม
แบ มเก่งมากมึงเก่งมาก
แบมติดมสวนะครับ
เก่งมาก
ทุกคน แบมนี่ชื่อจริงนี่อัชราพรปะ ติดมสวครับ ยินดีกับเพื่อนด้วยครับ เพื่อนได้ติดแล้ว มดติดที่ไหนอะมด
ธัญญาค่ะ
มดติดธัญบุรีปะ ใช่ปะ มันชื่อธัญบุรีเหรอ
ธัญบุรีราชมงคลธัญบุรี
ราชมงคลธัญบุรีครับ เพื่อนติดติดหมดแล้วนะครับ เหลือเรายังไม่ติดเลยครับ เราไม่มีที่อยู่
ติดเหมือนกันเราอ่ะ
ติดที่ไหน
ติดหนี้เยอะ
ติดนี่ <laughs> พอพอเลิกคุยเรื่องนี้